สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยครับกับรายการเจาะเกาะติดเส้นทางชีวิตการเกษตรนะครับวันนี้เป็น อี พี ที่ หกสิบเจ็ด และ เออเผอิญวันนี้จะมาทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องกล้วยนะตอนนี้ก็ฝนตกพรำๆก็เผอิญว่าผมถ่ายคลิปทั่วๆไปของผมนี่แหละเผอิญว่าไปไปติดรูปกล้วยในสวนผมทีนี้ว่ามี แฟนๆที่ติดตามผมเขาก็อยากถามว่าทำไมกล้วย เครือใหญ่ ต้นสมบูรณ์จังเลยอะไรเงี้ยอันนี้ผมก็จะมาบอกนะบางคนเขาก็รู้แล้วบางคนก็ไม่รู้นะครับตั้งแต่เริ่มปลูกนี่กล้วยกล้วยของผมนี่เป็นพันธุ์มะลิอ่องนะ พันธุ์มะลิอ่องผมซื้อมาจากสวนแล้วก็ผมก็ปลูกก็ซื้อมาก็ประมาณลำต้นประมาณแค่นี้นะเนี่ยแต่ก็ไม่ใหญ่มาก ก็ตอนปลูกแรกๆผมผมก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรรองรองพื้นนะผมก็ปลูกไปก่อน พอ พอกล้วยมันมันมันรัดตัวคือรากเริ่มรัดลำต้นเนี่ยอย่างเงี้ยต้นขนาดเนี้ยเนี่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 ยครับเพื่อนเพื่อนถ่ายดูเนี่ยเนี่ยครับพอต้นขนาดเนี้ยพอมันเริ่มรัดปุ๊บ ผมก็จะใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้า สูตรสิบห้าเสมอนะ ผมก็พอมันเริ่มนั่นปุ๊บผมก็จะใส่สูตรสิบห้าเสมอเนี่ยเดือนละเดือนละครั้ง ครั้งหนึ่งก็ประมาณช้อนกินข้าวพูนๆนะช้อนกินข้าวพูนๆนะ แล้วก็เวลาปลูกกล้วยนะครับเพื่อนๆสิ่งที่ผมจะทำเลย ไม่รู้นะผมก็ทำในความรู้ของผมนะผมจะขุดหลุมเนี่ยเป็นรูปกระทะเลยแล้วก็ขุดสักห้าสิบเซน เวลาผมฝังไปผมก็ฝังเฉพาะโคนกล้วยประมาณสามสิบเซนแล้วผมก็เหยียบเหยียบให้มันแน่นแค่นั้นแหละผมก็ไม่ได้ขุดลึกๆอะไรไอ้ที่ขุดห้าสิบก็ไม่ใช่คือก็เหมือนเราขุดให้เบิกหลุมมันกว้างนะครับก็ กล้วยนี้ก็เป็นกล้วยเครือ เครือที่สองแล้ว เพราะต้นเครือแรกตัดไปแล้วนี่ครับกล้วยกล้วยกล้วยต้นนี้ก็จะนี่เข้าปีที่สองสองปีสองปีกว่าๆนะครับนี่ก็นี่ก็ตกเครือ เครือหนึ่งก็ เอ่อเครือหนึ่งก็ประมาณสิบกว่าหวีขึ้นหวีหนึ่งก็ประมาณสิบห้าสิบหกลูกต่อหวีนะครับ แต่ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าวันนี้มัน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 ไม่ใช่กล้วยกล้วยน้ำว้าบ้านๆเราคือมันเป็นกล้วยน้ำว้าคล้ายน้ำว้าสวนคล้ายน้ำว้ายักษ์อะไรพวกเนี้ย บางทีบางคนบอกโอ้ยมันมีพันธุ์น้ำว้ายักษ์ก็มีครับแต่ว่าอย่างพันธุ์มะลิอ่องเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำให้เขาแบบมีเครือยาวเครือใหญ่ได้ก็คือปุ๋ยนะครับเราก็ต้องให้ปุ๋ยเขาอย่างเช่นอย่างเงี้ย ต้นหนึ่ง เช่นมีสี่หน่อเนี่ยผมก็บางทีตอนมันโตแล้วนะผมก็จะให้ประมาณแบบหน่อละขีดอะ หน่อละขีดนี่นี่มาดูกล้วยที่ออกใหม่นี่ครับ นี่นี่นี่ก็เหมือนกัน นี่ก็เป็นกล้วยเครือเครือเข้าปีที่สองก็คือนี่เครือแรกกินไปแล้วนี่เครือที่สองอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ผมก็พันธุ์เดียวกันมะลิอ่องเหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกันผมก็จะใส่ปุ๋ย ปุ๋ยสูตรสิบห้าเสมอ บางคนก็พอมันติดลูกติดอะไรแล้วใช่ไหมเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเพื่อนๆมีอย่างนี้แล้วนะ บางคนก็โอ้โหอยากจะใหญ่โตมโหฬารบางคนก็ไปซื้อปุ๋ยสูตรสิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดมาใส่อะไรเงี้ยแต่ผมไม่ได้ซื้อเพราะว่าผมปลูกไว้กินเองผมก็บ้านๆก็คือสิบห้าเสมอใส่ได้ทั้งสวนอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้โลดโผนอะไรเรื่องปุ๋ยมากมายก็คือไม่ได้ใส่ใส่ปุ๋ยเฉพาะทางก็คือเราปลูกไว้กินเองในครัวเรือนนะนะ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่อยากจะปลูกกล้วยไว้ทานนะครับ ก็ มีหลายพันธุ์ครับ เอ่อมีพวกกล้วยน้ำว้า เอ่ออะไรนะเปลือกบางอะไรต่ออะไรเงี้ยผมก็ไม่ค่อยรู้ว่าผมผมชอบมะลิอ่องนะผมเห็นว่าเครือมันใหญ่ดีต้นมันใหญ่นะครับก็นี่ครับอยู่ที่เราบำรุงเพื่อนบางทีจะเป็นน้ำว้าบ้านน้ำว้าสวนอะไรก็อยู่ที่เราบำรุงบางคนก็หนักถนัดไปทางปุ๋ยคอกก็ดีครับก็ใส่บ้างก็ดีดินจะได้ไม่เสื่อมโทรมนะครับก็สำหรับผมก็ไม่มีอะไรมากก็ปลูกใหม่ๆก็ เดือนละครั้ง สูตรสิบห้าเสมอเดือนละช้อนหรืออะไรช้อนกว่าๆก็แล้วแต่แล้วก็พอติดผลมาก็ อยากให้ลูกใหญ่ลูกโตก็ เอาสิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดผสมไปหน่อย ถ้าลูกจะใหญ่ลูกจะโตนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยาก อยากรู้เทคนิคก็ไม่มีอะไรมากครับบางคนก็ปลูกเขาก็รู้กันนะครับก็อย่างผมก็ใช้ของผมอย่างเงี้ยผมก็รู้ของผมในแบบผมอย่างนี้นะก็ ยังไงก็ลองเพื่อนไปมีพื้นที่เล็กๆน้อยๆก็ไปปลูกปลูกไว้ทานกินได้นะครับสำหรับกล้วยหลักๆเลยก็คือมีน้ำ น้ำนี่สำคัญครับก็ยังไงก็ขอให้เพื่อนมีความสุขมากๆนะครับขอบคุณครับ